อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนกระถางด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าในกระถางเขาก็ดูสดชื่นดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าด้วยความที่เรารดไปนานๆนานๆนานๆเข้าอะค่ะ จะสังเกตว่าต้นไม้ไม่โต แต่ก็คือไม่ตายนะคะ แต่ไม่โต นั่นมันเป็นเพราะว่า ดินเราอะค่ะ ทุกครั้งที่เรา รดดินมันจะค่อยๆหายไป สุดท้ายมันกลายเป็นว่าในกระถางเราอะค่ะ แทบจะมีดินให้เขาเหลือน้อยมาก แต่เขาไม่ตายค่ะ เขาอยู่ได้ แต่ก็คือไม่โต เหมือนกันกับของเราค่ะ อันนี้คือ สังเกตว่ามันนิ่งไปนานเลย คือไม่ค่อยเติบโตขึ้นเท่าไหร่ ก็เลยถึงเวลาที่ต้องมาแกะละ แล้วก็เปลี่ยนกระถาง ทีนี้ของเรานะคะ วันนี้จะมี 4 ต้นที่ จะเปลี่ยน ต้นแรกนะคะ คือ เฟเรีย นี่ 2 ต้นนี้ตอนแรกอยู่กระถางเดียวกันนะคะ ซื้อมาเขาอยู่กระถางเดียวกันแบบนี้ ไม่โตสักพักละ ก็เลย จะแยกกระถางให้แล้วก็รื้อนะคะ ส่วนอันนี้คือ แอสโตรไฟตัมนะคะ แอสโตรไฟตัม อันนี้ เหมือนกันไม่โต อันนี้จะพิเศษนิดนึง พอเราแกะออกมาค่ะ จะเห็นว่า มี ยุบ ทั้งๆที่ก็มีรากแล้วก็รดน้ำเหมือนกับเพื่อนๆปกตินะคะ แต่ตอนที่รื้อออกมาค่ะ ปรากฏว่ามันมี ราเป็นจุดๆเป็นปุ่มๆตรงรากของเขาเลยอะค่ะ ตอนนี้ก็คือแกะราออกแล้วนะคะ แล้วก็ ล้างเรียบร้อย แล้วก็ผึ่งไว้ประมาณวันหนึ่งแล้ว ส่วนอันนี้ค่ะ LB ต้นนี้ซื้อมา เต็มกระถางแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนให้เพื่อที่จะให้เขาโตต่อนะคะ ตอนแกะออกมาไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่า รากเยอะก็เลยคิดว่า แต่งรากหน่อยดีกว่าก่อนที่จะลงปลูก โอเค โดยปกติค่ะ ก็ไม่ได้มีสลับซับซ้อนอะไรค่ะ ก็ ตัดเลย ก็ อย่างนี้เราก็จะตัดเลย เล็มเลยนะคะ โดยเฉพาะตัวที่มันเป็น รากฝอย โดยปกติเราก็จะไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะคะ ก็แค่จะ ความรู้สึกแค่รู้สึกว่าให้มัน สั้นลงเพื่อที่เราจะลงกระถางได้ โอเค เสร็จไป1 2อีกหน่อย ก็ ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีรากฝอยแล้วก็โล้นๆเลย จากประสบการณ์เรานะคะ ก็ ไม่ตายนะคะ มาแอสโตรบ้าง แอสโตรเนี่ย ดูรากก็จะเหมือนใกล้จะเน่าแล้วนะคะ กำลังคิดว่าเราควรจะต้องตัด ไปหมดเลยไหมเนี่ย ดูตัวรากเขาเองก็เหมือนไม่ค่อยสดชื่นแล้วนะคะ เอาไงดีล่ะ เอากุดๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะเหมือนปุ่มนี้ก็จะ เอากุดๆอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่ค่ะ มีความยุบแล้วก็ ตัดกุดเลย อุ้ย เพราะว่าอันเนี้ยนะคะ รู้สึกว่ารากไม่ค่อยดีแหละ เลยเอาแบบกุดๆเลย ให้เขาขึ้นใหม่ LB ค่ะ ทีนี้ LB ก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไร เราแค่อยากจะให้เขา กินรากใหม่มีหินค้าง ก็เหมือนกันค่ะ ตัดรากฝอยออกนะคะ รากที่เล็กๆ จากประสบการณ์นะคะ ตระกูลยิมโนเนี่ย ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางอะค่ะ แล้วก็แบบ โดยเฉพาะการตัดแต่งรากนะคะ เปลี่ยนกระถางปุ๊บเนี่ย จะโตไวมาก มีบางต้นนะคะ ไม่ออกดอกเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนกระถางปุ๊บ ออกดอกเลยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ค่อยกลัวกับการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ตัดรากของยิมโนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ตายยากมาก โอเค นี่ค่ะ ตัดแล้วกุดนะคะ กุดเลย โอเค ซึ่งเสร็จแล้วอพอเราตัดแล้วเนี่ย ก็วางไว้ผึ่งไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปลงกระถางทันทีนะคะ เราก็จะวางผึ่งไว้สักประมาณ 2 3 4 5 6 7 8 วัน 9 วัน ก็จนมั่นใจนะคะว่าแผลที่เราตัดอะค่ะ มันแห้งสนิทแล้ว แล้วก็ค่อยลงปลูกดินนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่ามันจะตาย เราพิสูจน์มาแล้ว มันอาจจะมีความไม่สดชื่น มีความเหี่ยว หรือมีความไรลงเล็กน้อยในช่วงที่เราตากนะคะ ผึ่ง แต่สุดท้ายแล้วพอลงดินแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาจะปรับตัวแล้วก็ฟื้นกลับมา พอรากงอกก็จะ สวยเลยทีนี้ โอเค